สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชะเอมนะคะ มีน้องใน inbox นะคะ ทักมาหาชะเอมเยอะมากว่าพี่ชะเอมคะ หนูอยากรู้มากเลยค่ะว่าน้ำหอมระหว่าง EDT EDP Perfume เฮ้ยพี่มันมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง วันนี้นะคะเราจะมาไขคำตอบกันค่ะ โอเคค่ะทุกคนพี่เชมต้องบอกก่อนนะคะว่ามันมีแบบไหนบ้าง อันดับแรกนะคะคือ Eau Fraîche EDT Eau de Toilette นะคะ แล้วก็ Eau de Parfum นะคะก็คือ EDP แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยขั้นสูงสุดก็จะเป็น Perfume นะคะอ้าวพี่แล้ว Eau Fraîche เป็นแบบไหนบ้าง Eau Fraîche นะคะก็จะเป็นน้ำหอมที่มีน้ำหอมนะคะผสมอยู่แค่ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะคะที่เหลือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นแอลกอฮอล์หมดเลย ถัดไปนะคะก็จะเป็นตัว Cologne หรือว่า Body Mist นะคะยกตัวอย่างเช่นตัวนี้ค่ะที่พี่เชมเอามาก็จะเป็น Crazy in Love ของ Marisa นะคะอันนี้จะเป็นตัว Body Mist นะคะซึ่งมีน้ำหอมนะคะผสมอยู่แค่ สองถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แค่นั้นนะคะที่เหลือก็จะเป็นแอลกอฮอล์หมดเลย แล้วก็พอถัดจากตัว Body Mist ก็จะเป็นตัว EDT หรือว่า Eau de Toilette นะคะ อันนี้นะคะก็ยกตัวอย่างเป็น Eros ละกันเนาะก็จะเป็น Eros ขวดฟ้าขวดนี้นะคะ ปริมาณน้ำหอมนะคะอยู่ที่ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็เป็นแอลกอฮอล์หมดเลย แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นตัว EDP ก็จะเป็น Eros สีแดงที่พี่เชมชอบใช้ที่สุดแล้วก็ชอบมากที่สุดนะคะ อันนี้ก็ปริมาณน้ำหอมอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทุกคนถือว่าค่อนข้างเยอะขึ้นมาหน่อยและตัวสุดท้ายที่เป็นขั้นสูงสุดของน้ำหอมนั่นก็คือ Perfume นั่นเอง ซึ่ง Perfume ที่พี่เชมมีนะคะก็จะเป็นของ Burberry Black นะคะทุกคน อันนี้เนี่ยปริมาณน้ำหอมอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะต้องบอกได้เลยว่าเยอะมากๆนะคะทุกคนก็ความหอมนะคะจะขึ้นอยู่กับพวกนี้แหละจะขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำหอมนะคะ อย่างเช่นตัวที่พี่เชมใช้ Perfume ของ Burberry Black เนี่ยกลิ่นหอมติดทนนานมากประมาณ สิบสอง ชั่วโมง up ได้คือกลิ่นมันหอมนานจริงๆนะคะแล้วก็ในส่วน EDP EDT ต่างๆ หรือว่า Body Mist นะคะก็จะหอมลดระดับลงมาเรื่อยๆตามความหอมของน้ำหอมที่ให้มาแต่ละขวดนะคะอ่าเรารู้กันแล้วนะคะว่าความหอมแตกต่างกันยังไงบ้าง ทีนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องน้ำหอมทำไมไม่ติดทนเลยคะพี่ ความหอมนะคะมันจะขึ้นอยู่กับเคมีผิว อย่างเช่นบางคนที่เฮ้ยพี่ทำไมหนูใช้น้ำหอมที่แบบมีราคาถูกติดทนนานจังแต่ตัดภาพมาน้ำหอมมีราคาแพงไม่ติดทนเลยนะคะ อันนี้คือขึ้นอยู่กับเคมีผิวล้วนๆนะคะ อันนี้แบบอันนี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าเราไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้ว่าน้ำหอมกลิ่นไหนติดผิวเรามากที่สุดนะคะ อย่างเช่นพี่ใช้เอมเองนะคะ ทุกคนใช้กุชชี่เนี่ยติดไม่นานเลย ประมาณแค่ สามสิบ นาทีอะแต่แบบกลิ่นหายแล้ว ซึ่งกุชชี่ขวดนั้นมีราคาแพงมาก หกพันห้าสิบ บาท นั่นคือกุชชี่ Absolute นะคะทุกคนแต่ตัดภาพมาที่ทางแบรนด์ Versace เนี่ยติดผิวพี่เชมไม่ต่ำกว่า แปด ชั่วโมงอะคิดดูดิ คือมันมีความแตกต่างอย่างชัดเจนมากนะคะ ตรงนี้ก็พี่เชมจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับเคมีผิวของเรานะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะวันนี้นะคะพี่เชมก็มาแชร์ให้ฟังนะคะ ว่าความหอมแต่ละแบบมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เรื่องของเคมีผิวเคมีน้ำหอมนะคะ หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้เนาะแล้วก็ตอนนี้นะคะพี่เชมมี Facebook แล้วก็มี ไอ จี นะคะสำหรับ Facebook พี่ชะเอมนะคะก็มีชื่อว่าชะเอมเป็นภาษาไทยสามารถไปพิมพ์ค้นหากันได้ แล้วก็ ไอ จี นะคะพี่เชมจะแปะตรงนี้ฝากไปติดตามผลงานกันด้วยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้เจอกันในคลิปต่อไปจ้า บาย